และแล้วก็ถึงเวลานี้
สวัสดีค่ะ พี่มะนาวภาคตะวันตกค่ะ
แสง
ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมของขวัญให้กับน้องๆในจังหวัดราชบุรีอยู่นะคะก็
กลายจะมาฟื้นฟูศีลธรรม มารวมพลังทำความดี
บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังสนุกสนานเลยค่ะ
นั่นคือ
เด็กๆก็เตรียมสมัครในเว็บนะคะ เตรียมมาร่วมงาน 10.10 มหกรรมรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ 2564 ค่ะ ห้องพี่มะนาวนะคะ ก็มีตุ๊กตาและของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ได้ร่วมบุญมากับน้องๆที่ทำความดีตลอดเทอมนี้ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณน้ำปลาร้ายายสามนะคะ แล้วก็มีแบงแบงด้วยค่ะ สาหร่ายซิลิโกะนะคะ แล้วก็มีของขวัญอีกมากมายค่ะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีร่วมสนับสนุนกิจกรรม ก็ขอเชิญชวนคุณครูและน้องๆนะคะ มาร่วมงาน 10.10 มหกรรมรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ Youth Idol Day 2564 นี้กันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะ
กัน We Star let's go.